넷마블
เซเว่นไนท์ เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ ข้าจะกางปีกคู่นี้ออกอีกครั้ง ออกโบยบินสู่ฟากฟ้า ข้าจะไม่มีวันยอมจำนน จะไม่พ่ายแพ้ แล้วคว้าชัยชนะมาให้ได้ ข้าจะเป็นผู้พิทักษ์ของเจ้า และเป็นความหวังให้เจ้าเอง
สวัสดีทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะตอนนี้ผมเอิร์ธไอซว่าแห่ง HesTIA Community และอยู่ในเกมเซเว่น ไนท์กับการ review patch อัปเดตครั้งที่ 219 ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2563ครับผมนะก็อย่างที่คนเห็นไปตามต้น teaser นะมีเจอราร์ดเข้ามาแล้วในวันนี้ผมนะรวมถึงยังจะมีลินและไอรีนมิดอเวกรีเมคด้วยนะผมนะก็นอกเหนือจากนั้นน่ะจะเป็นอะไรนะผมก็ไปติดตามรับชมกันเลยอย่างแรกผมกิจกรรมที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ผมก็จะมีกิจกรรมเช็คชื่อต้อนรับเจอราร์ดผมซึ่งสามารถดูได้ที่อีเวนต์ตรงนี้เลยนะผมนะเช็คอินนะผมวันแรกที่เราจะได้รับก็คือเป็นเจอราร์ดเลยนะผมนะซึ่งทาง dev การันตีแล้วว่าเราจะได้เจอราร์ดถึงเวล50นะผมซึ่ง2ตัวเราจะได้จากการทำ quest นะผมจะพูดถึงในต่อไปส่วนตัวแรกนะผมที่เราจะได้ก็คือได้จากการเช็คชื่อวันนี้เลยนะผมนะแล้วก็ในส่วนอันนี้ก็เป็นของรางวัลที่ได้ทั้งหมดในการเช็คชื่อนะผมเราก็จะเป็นในส่วนของ quest นะผม Weekly Event เราก็จะได้เจอราร์ดด้วยนะเมื่อทำ quest ทั้ง2สัปดาห์เสร็จในของ quest นี่เดี๋ยวผมจะไล่ฟังนะผมซึ่งจะมีดังนี้นะโอเคครับสัปดาห์แรกจะเป็น Adventure 1,000 ครั้งนะผมนะโอ้ค่อนข้างจะเยอะเลยทำมังกรอุปกรณ์นะผม50 ครั้งอัปเกรดอัศวิน 20 ครั้งนะผมเดี๋ยวท่านอัศวินนะผมนะอัปเกรดอัศวินเนี่ย10 ครั้งแล้วก็เมื่อทำ quest เสร็จทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเป็น Awaken Power อัปเกรดนะผมนะเป็นเรืออัปเกรดแบบปลุกพลังนั่นเองนะผมซึ่งของรางวัลที่เหลือก็จะเรียงตามนี้ผมก็คือกุญแจ300หินมิดอุปกรณ์50นะผม6ดาวนะเหลือเกณฑ์6ดาวนะผมแล้วก็โทปาส50รวมถึงอันนี้จะได้เป็นกล่องสุ่มอาวุธสวรรค์นะผมนะแล้วก็ในสัปดาห์ที่2ผมนะก็ผมจะพูดให้ฟังเลยแล้วกันแล้วผมจะเรียงตามทั้งของวันแล้วก็ quest ดังนี้นะผมนะสัปดาห์ที่2ผมเริ่มที่กวาดล้างมนุษย์ผจญภัย500 ครั้งผม arena 100 ครั้งทำมังกรเครื่องประดับ50 ครั้งผสมอัศวิน20 ครั้งเรียกอัศวิน10+1 3 ครั้งนะผมนะหรือแพ็คเรียกแพ็คเกลือทั้งหมด3ครั้งนั่นเองของรางวัลที่จะได้นะผมนะก็จะเรียงตาม quest เมื่อกี้คือไปเรียกอัศวินแพ็คเกลือนะแพ็คเกลือ2แพ็คนะผมกุญแจ300ทอง1ล้านนะผมนะผลึกอัปเกรดนะแบบสุ่มนะผม5แพ็คเลยนะผมนะแล้วก็ของรางวัลสุดท้ายจะเป็นแพ็คเกลืออีก1แพ็คนะผมแล้วของรางวัลสัปดาห์นะผมก็จะได้เป็นผลึกอัปเกรดปลุกพลัง1ตัวนั่นเองนะผมนะส่วนของรางวัลสัปดาห์2สัปดาห์รวมกันก็จะได้เป็นเจอราร์ดอีกตัวนะผมคราวนี้แล้วเขาก็จะเคลมให้เราได้2ตัวแล้วผมต่อไปเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะได้เจอราร์ดถึง3ตัวนี่เองก็คือกิจกรรมนี่ผม Winter Story นะผมหรือเรื่องราวแห่งฤดูหนาวนี่เองซึ่งจะเปิดในอีกสัปดาห์หน้านะผมหรือในสัปดาห์ถัดไปนะผมจะไม่มีอัปเดตนะผมแต่จะเปิด dungeon เพิ่มขึ้นมา ก็คือ dungeon ตัวนี้ผมเราจะสามารถได้รับเจอราดถึง 3 ตัวนะถึง 3 ตัวเลยนั่นเองเป็นเจอราด3ตัว ซึ่งไอตัวดันเนี้ยนะผมนะเราก็จะได้รับนะ3ตัวเมื่อเราลงทะเบียนการ์ดนะผมนะไปเรื่อยๆนั่นเองในจำนวนนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะผมลงดันฟาร์มการ์ดนะผมเอามาลงทะเบียนจนถึงระดับที่กำหนดก็จะได้เจอราดมานั่นเองนะผมนะซึ่งของรางวัลหลักก็จะเป็นเจอราด3ตัวนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ผมนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยพวกลงดันนะผมนะฟาร์มการ์ดแล้วก็เอาไปสุ่มลอตเตอรี่กันอะไรประมาณนี้เนาะต่อไปนะผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้เจอราดด้วยเช่นกันนะผมนะเราไปดูกันที่ Dungeon Event ครับ Dungeon Event นะผมยังอยู่กับแลกกิจเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มีเจอราดเพิ่มขึ้นมาเจอราดนี้จะได้เป็นน้ำยาวายุนะผมนะน้ำยาวายุเนี่ยสามารถดับแรกเจอราดได้ซึ่งพูดถึงดันกันก่อนดันเนี่ยจะมีเจอราดอยู่ข้างในเนี่ยแหละผมนะไม่ต้องคิดอะไรมากผมก็เป็นเจอราดมิดเวกเนี่ยตัวเดียวเลยนะซึ่ง stat เท่าไหร่ไม่รู้นะผมนะแต่ทาง dev แนะนำมาว่าให้ท้าทายด้วยการสวมใส่ item ที่เพิ่มพลังโจมตีนะเติ้ลต้านสถานะ DEX รวมถึงต้านเพิ่มอัตราต้านสถานะปกตินะผมนะอันนี้ก็คือการแนะนำของ dev มาลงดันนี้ก็จะได้เหมือนเดิมนะผมได้น้ำยาวายุแล้วก็ผลึกอัปเกรดนะผมนะซึ่งน้ำยาวายุเนี่ยเราสามารถไปแลกของได้ดังนี้นะนี่เลยครับผมนะเก็บสะสมน้ำยาวายุ 20 ชิ้น จะแลกเจอราดได้นี่ซึ่ง 20 ชิ้นเนี่ยนะผม 20 ชิ้นเนี่ยจะได้มาจากการลงดันทั้งหมด 20 วันเลยนะผมเพราะว่า quest dungeon เนี่ยจะเปิดยาวๆไปเลยนะผมนะซึ่งจะเปิดถึงวันที่ 21 เดือน 1 เลยทีเดียวนะก็คือ 1 เดือนนับจากนี้เลยประมาณ 1 เดือนนะผมนะซึ่งเราการันตีแน่นอนว่าเราจะได้เจอราด1ตัวนะผมจากการผสมทั้งหมด 20 วันนะผมนะรวมถึงน้ำยาวายุเนี่ยสามารถเอามาแลกเกมอีเวนต์นะผมแบบเลือกได้ด้วยนะผมซึ่งใช้ 8 อัน พูดง่ายก็คือเราจะได้เจอราด1ตัวกับเกมแบบเลือก 1 อัน ซึ่งไอเกมแบบเลือกเนี่ยจะเป็นเกมที่มี orb เดียวกับเกมอดีตเซเว่นไนท์นะผมนะซึ่ง orb ก็จะมีสุ่มกันเลยนะผมนะแล้วแต่สีแดงสีเขียวสีฟ้านะผมนะเราสามารถเลือกได้ orb ได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนเนาะซึ่งจะเป็นแบบเกมแบบ awake ได้เป็นเกมแบบ awake ด้วยนะผมแต่ไม่สามารถปลุกพลังเทพเจ้าได้นะผมนะพูดง่ายคือสามารถไปใส่เพิ่ม stat ได้แต่ไม่สามารถเอาไป Myth Awake ได้นั่นเองนะผมอันนี้เป็นส่วนของเกมแล้วน้ำยาวายุสามารถเอาไปแลกนี่กล่องสุ่มนะผมนะ stat stone อีกใช้อีก 3 ชิ้นนะผมนะซึ่งก็ให้รวมๆกันแล้วผมตลอด 29 หรือ 28 วันเนี่ยเราจะได้ตัวนี้เจอราด1ตัวแล้วก็เกม 1 ชิ้นนะผมหรือถ้าใครไม่แลกเจอราดนะผมนะก็จะได้เกม 3 ชิ้นเลยนะผมนะใช่ใช่ได้ 3 ชิ้นเลยก็ค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับคนที่เอาเจอราดนะผมผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครไม่คิดจะ Myth Awake กับเกมอยู่แล้วเนี่ยก็เอาอันนี้ไว้ก็ได้นะผมนะหรือใครขี้เกียจเปิดหาเจอราดก็เอาอันนี้ไปนะผมแล้วแต่ในการเลือกใช้แล้วกันโอเคครับ อัปเดตในสัปดาห์นี้ก็ยังมีอยู่อีกแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือเป็นฮีโร่รีเมคผมก็ลองดู skill แล้วกันอ่ะดูแค่ passive ก็น่าจะรู้นะผมนะเนี่ยเพิ่มเมื่อมีครบ 4 ตัวเนี่ยนะผมมีธาตุเวท4ตัวจะเพิ่ม cri damage กับจุดอ่อน damage ให้ทีนะผมนะแล้วก็จะทำให้ถ้าโจมตีเนี่ยหมดแรงนะผมนะส่วนไอรีนเนี่ยจะเป็นเมื่อครบ 4 ตัวนะผมธาตุมืด4ตัวก็จะเพิ่ม ลดอัตราต้านสถานะผิดปกติฝั่งตรงข้าม 25% นะผมนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะผมนะในส่วนของ passive อันใหม่ของลินนะผมนะแล้วก็ passive คนใหม่ของไอรีนด้วยนะผมนะก็เป็นตัวที่เหมือนจะ ทำมาเข้าให้เข้ากับ meta ปัจจุบันนั่นแหละนะก็ประมาณนี้กันสำหรับประเทศสัปดาห์นี้ก็จะหมดแค่นี้นะผมนะที่เหลือก็จะเป็น content season ครับผม Guild War สัปดาห์นี้นะผมนะมี ban list ก็คือโรซี่นะผมโนอาแล้วก็เซอร์เทอร์นะผมนะซึ่ง 3 ตัวนี้ไม่ใช่ 3 ตัวหลักใน meta แล้วผมนะแต่โรซี่อาจจะมีอยู่ในบางทีมนะอยู่ในทีมปัจจุบันนะผมนะก็อย่าลืมมาปรับเปลี่ยนกันออกด้วยแล้วกันนะผมนะต่อไปครับโอเคครับปกป้องศาสตร์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงปั๊บในวันที่ 23 ธันวาคม ซึ่งจริงๆก็เป็นวันนี้นะผมอาจจะตั้งเวลาผิดอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะผมนะซึ่ง buff เนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นเพิ่มอัตราต้านสถานะให้เราให้ทีมนะผม 50%และแต่ลดปริมาณการฟื้นฟูของทีมเรา 70%นะผมนะแล้วก็อัศวินแนะนำเนี่ยจะเปลี่ยนจากคารินและนาจาเนี่ยเป็นเฮเลเนียและลูกปลุกพลังนะผมนะซึ่งจริงๆจะอัพเปลี่ยนแปลงวันนี้นะผมแต่เหมือนจะยังไม่เปลี่ยนน่าจะเป็นพรุ่งนี้แทนอ่ะก็รอดูแล้วกันนะผมนะว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไหมสำหรับในส่วนของ content season โอเคครับก็สำหรับอัปเดตสัปดาห์นี้ก็หมดแล้วต่อไปไปอยู่เข้าสู่ช่วงขายของครับผมนะไปดูกันที่ Summon Shop ก่อนครับ raid ฮีโร่สัปดาห์นี้นะผมนะเป็นแรดกิจนะผมเป็นแรดกิจรวมถึงเจอหลาดด้วยนะผมนะสำหรับคนที่ยังได้แรดกิจไม่ครบมาครบนะผมหรือใครที่อยากได้เจอหลาดไวนะผมนะก็สามารถมากดสุ่มหาได้นะผมนะในส่วนของ Summon Shop ในสัปดาห์นี้นะผมต่อไป Step Up นะผม Step Up อาวุธสวรรค์นะผมนะเราสามารถได้รับสู่อาวุธสวรรค์ได้ถึง2กล่องเองนะผมกล่องแรกเนี่ยจะได้จาก step ที่ 10 และกล่องต่อไปจะได้ step ที่ 20นะผมทุกแพ็คราคา 250นะผมนะรวมทั้งหมด 20 แพ็คก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 บี้นะผมนะใครที่บี้เหลือๆก็อย่าลืมมาเปิดรับอุปกรณ์สวรรค์กันใน 20 step นี้แล้วกันสัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนเดิมนะผมนะก็ประดับก็เปลี่ยนเป็นประดับยังเป็นเหมือนเดิมด้วยนะประดับไม่เปลี่ยนด้วยนะนี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Summon Shop ต่อไปที่ร้านค้าแพ็กเกจครับร้านค้าแพ็กเกจนะผมนะเป็นกล่องเลือกเกมนะอีเวนต์นั่นเองนะผมนะเกม Winter เนี่ยนะผมเป็นกล่องเกมที่สามารถแลกได้นี่แหละนะสามารถซื้อได้ทั้งหมด3แพ็คนะผมนะก็ราคา 299 ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ถ้า stat เทียบเท่ากับเกมของไอ้สี่พัทแล้วก็มันค่อนข้างจะคุ้มนะผมแต่เสียงเดียวที่มัน Myth Awake ไม่ได้แค่นั้นเองต่อไปเป็นแพ็คนี้นะผมนะแพ็คอาวุธสวรรค์นะผมนะแล้วก็เงินนะแล้วก็พอถึงหินอัปเกรดนะผมนะ3ล้านเลยนะผมนะอัปเกรดอาวุธนี่ก็เป็นแพ็คราคา899ซื้อได้2แพ็คอันนี้ก็ผมคิดว่าค่อนข้างแพงไปสำหรับอาวุธสวรรค์และหินอัปเกรดแค่3ล้านนะผมกับเงิน5ล้านเนี่ยผมว่าราคา899นี่แพงนะผมต่อไปเกม Myth Awake นะผมของ Dark Knight และ4จักรพรรดินะผมนะแบบเลือกได้ด้วยผมคิดว่าราคาอยู่ที่ 1,600 เนี่ยซื้อได้2แพ็คด้วยนะผมนะก็อาจจะค่อนข้างแพงไปนิดนึงสำหรับแพ็คนี้นะแต่ก็คุ้มค่านะถ้าใครอยากได้ของไวๆแบบไม่ต้องไปฟาร์มเนาะต่อไปเป็นแพ็คราคา899ผมของที่จะได้ก็คือมีหินอัปเกรดแบบ Legendary นั่นเองนะผมนะก็คืออัปเกรดออฟประดับ 100% นะผม2ก้อนนะผม Magic Crystal หรือหินเวทมนต์เนี่ย 1,000 ชิ้นก็คือเจาะช่อง 2 ประดับได้ 1 อันเลยนะผมแล้วก็ Special Accessory นะผมนะเป็นกล่องเลือกราคา899ผมคิดว่าในส่วนนี้ถ้านับ2อันแรกเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะหายากนะผมนะก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะส่วนอันล่างเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะเกลื่อนนะผมนะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ราคา899สำหรับ2แค่2อันนี้ก็คุ้มแล้วต่อไปราคา899อีกแล้วนะผมเป็นแพ็คเกลือฮีโร่นะผมนะซึ่งจะได้10แพ็คเลยก็แพ็คเกลือก็จะได้110ตัวนะผมนะก็ค่อนข้างจะคุ้มนะกับ ruby 3,000 แล้วก็แพ็คเกลือ10แพ็คนะผมที่ยังไม่รวมมาดิเซเว่นไนท์หรือพวกตัวกรอบแดงทั้งหลายนะแต่ก็จะได้ผลึกอัปเกรด3ตัวนะอันนี้ก็ผมว่า899 คุ้มไหมก็คุ้มนะสำหรับแพ็คนี้ต่อไปแพ็ค2,500นะผมแพ็คนี้เป็นเกมมิดอดีตเซเว่นไนท์นะผมรวมถึงหินมิดเกมนะผมอีก100หินพูดง่ายคือ2แค่2เนี่ยก็คุ้มแล้วนะผมแถมได้อันนี้อีก5ล้านแพ็คนี้2,500เนี่ยเป็นแพ็คที่โคตรแพงนะผมนะผมคิดว่ามันเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้ lucky box นะผมนะยังเป็น lucky เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเป็นเจอหลักเนาะส่วนแพ็คนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนนะผมนะเป็น essence กับหินดำนะนี่ยังซื้อได้เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงปฏิทินเมย์นะผมมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับสัปดาห์นี้นะผมนะของปฏิทินเมย์จะเป็น ruby นะผมนะส่วนสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะเป็นแพ็กเกมเป็นปฏิทินเมย์ของเกมเนาะก็สำหรับใครที่ซื้อปฏิทินเมย์ประจำอยู่แล้วก็มาซื้อเถอะครับผมคิดว่าปฏิทินเมย์เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่คุ้มที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ผมนะราคา209ไม่แพงนะผมนะแค่นี้ก็7วันเนี่ยได้บี้ไปหลายพันเลยนะผม 3-4 พันเลยนะก็ว่าได้นะผมนะก็ค่อนข้างจะคุ้มนะผมเป็นแพ็คที่คุ้มสุดๆเลยก็ว่าได้นะต่อไปครับถูกใจสายเติมนะผมนะสัปดาห์นี้นะผมสำหรับของฟรีของแถมนี่เองก็คือเป็นผลึกอัปเกรดนั่นเองนะผมนะมี500กับพันได้เป็นผลึกอัปเกรดแบบ awake นะผมนะก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะผมสำหรับใครที่เปย์หนักๆนะก็ของฟรีนะผมมารับได้แล้วกันอันนี้ก็เป็นส่วนของลิสกิปก็หมดไปแล้วผมกับการราคาแพ็กเกจครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็คือ costume ของแรดกิจครับผมนะ ก็ไอ้เราค็อกเทลนะผมนะค็อกเทลสี เขียวมรกตนี่เองนะผมนะก็เป็น costume ของชุด summer ที่ค่อนข้างจะสวยนะอยู่ในธีม summer เดียวกับของไอรีนะผมที่ค่อนข้างแพงๆนะเป็น stat 300กับ50แล้วก็เป็น stat 300 353ด้วยผมนะผมเรียกว่า stat ว่า353หรือเลเวล3เลเวล4นี่เอง นะก็ค่อนข้างสวยนะซื้อไว้นะผมนะถึงตัวจะยังไม่ได้ก็เถอะนะ <laughs> ก็โอเคนะผมประมาณนี้กันสำหรับสัปดาห์นี้นะผมก็หมดกับการอัปเดตแล้วไปเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าไป ก็นะครับสัปดาห์นี้ผมมีการอัปเดตหลักๆนะก็สิ้นสุดการอัปเดตของเดือนนี้แล้วด้วยนะผมนะก็ในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะมีการอัปเดตหลักๆก็คือไปเจอหลักเข้ามาผมนะรีเมคลินและไอรีนก็รวมถึงมีกิจกรรมเรื่องราวฤดูหนาวมานะผมนะอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตหลักๆในสัปดาห์นี้นะผมนะที่เหลือก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากผมแพ็กเกจก็มาขายเหมือนเดิม rate ฮีโร่อะไรเหมือนเดิมนะผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้นะผมสำหรับสัปดาห์นี้เนาะก็วันนี้ถ้าดูชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรา HesTIA ของตีนะฮะวันนี้ก็ผมเอิร์ธไอซ์ว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับปิ้วปิ้ว
กล้าปลุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลยสินะ ต้องลากันแล้วล่ะ